เดี๋ยวเรานั่นจะเป็นหนึ่ง แห่งการสร้างคุณงามความดีหรือไม่เราจะเป็นมนุษย์หรือไม่ เพียงพูดให้ฟังไม่เข้าไปก้าวก่าย อย่าคิดว่าร่างมนุษย์ พวกเธอทั้งหลายจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่มีทาง มนุษย์ต้องมีศีลห้าที่สมบูรณ์บริบูรณ์ต้องมีสัจจะความจริงพูดแล้วต้องทำตามนั้น มนุษย์ที่แท้ต้องไม่มีคำว่าโกหกหลอกลวง มีความละอายต่อบาปอกุศลอยู่ทุกเมื่อ ผู้เป็นเมียไม่คิดนอกใจสามีผู้เป็นสามีไม่คิดนอกใจผู้เป็นภรรยา ลูกไม่คิด ในสิ่งที่เป็นบาปอกุศลหรือคิดในสิ่งที่ไม่ดีต่อผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ เคารพเทิดทูนตายแทนผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ได้นี่คือมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ เห็นไหมในสมัยพุทธกาลนั้น เมียตายแทนผัวได้ ผัวก็ตายแทนแม่ตายแทนเมียได้ ลูกก็ตายแทนพ่อแม่ได้ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะเป็นเลือดสีเดียวกัน น้ำนมของแม่ทุกหยด ให้ลูกให้เต้ากินอยู่ตลอด ไม่มีน้ำนมสัตว์เดรัจฉานเข้าไปยุก จึงเป็นลักษณะ เลือดสีเดียวกัน ถ้าว่าข้นก็ข้นเข้มข้นก็เข้มข้นด้วยกัน จึงตายแทนกันได้ พ่อ แม่ลูกในสมัยก่อน จึงเป็นมนุษย์ สุดที่จะแสนประเสริฐว่าหนึ่งในล้าน สมควรเรียกตามนั้น ทุกวันนี้จะไปหาที่ไหนล่ะอ้าว บกเข้ามานี่ ตัวเราเองนี่มีไหม ที่จะว่า เป็นคนดีสักนิด ดังที่เทศให้ฟัง ศีลห้ามีสักข้อไหม มีความรู้สึกที่ดีต่อผู้เป็น ถีภรรยาหรือผู้เป็นภรรยามีความรู้สึกนึกคิดที่ดีต่อผู้เป็นสามีหรือไม่ ลูกมีความรู้สึกนึกคิดที่ดีต่อผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่หรือไม่ น้อง มีความรักในพี่แบบพี่ แบบน้องพี่มีความรักในน้องแบบพี่แบบน้องหรือไม่ ส่วนมากไม่เห็น พ่อเอาลูกทำเมีย ลูกเอาพ่อทำผัว ลูกเอา แม่ทำเมีย สารพัดที่จะเป็นนั่นเห็นไหมล่ะร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่รู้บุญไม่รู้บาป เพียงแต่ร่างมนุษย์เท่านั้น นี่พระพุทธเจ้านี่มันจะถูกต้องที่สุดเลยนะเป็นพระสัทธรรม แล้วจะไปหาที่ไหนล่ะ แม้หลวงปู่สอนลูกสอนหลานจนถึงวันตาย ก็หากไร้ประโยชน์ เพราะสัตว์เดรัจฉาน เกิดมามาก ผีหาซาตานเกิดมามากเพื่อทำลายศาสนา โตมาก็บวชตามประเพณี ไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสใดๆเกิด นั่นยุคมิคสัญญีก็จะเกิดขึ้น ในเวลาอันใกล้นี้ คือเตรียมพร้อม ไม่มีแล้วซึ่งพ่อซึ่งแม่ซึ่งผัวซึ่งเมียซึ่งลูก สมสู่อยู่กันเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ลูกต้องการสิ่งนี้ พ่อแม่ไม่ให้ฆ่าพ่อฆ่าแม่เพื่อต้องการสิ่งที่ตัวเองปรารถนา สารพัดที่จะทำในลำมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นพระสัทธรรมจริงว่าหนึ่งในแสนอานนท์นี้สมัยก่อนเดี๋ยวนี้หนึ่งในล้าน ที่จะหาคนที่เป็นคนดีสักคนหนึ่ง เอาแสวงหาที่ เจ็ดสิบ ล้านคน ที่อยู่ในประเทศไทยเอาแสวงหาเอานะ จะเจอไหมเอาก็แล้วแต่นี่ความ ถูกต้องดีงาม ที่จะเกิดแก่บุคคลนั้นที่สั่งสมบารมีมานี่พูดให้ฟังถือว่าวันนี้เป็นวันมหามงคล เป็นวันที่พวกเราจะละ ความรู้สึกนึกคิดที่เป็นสัตว์เดรัจฉานในใจให้เป็นมนุษย์บ้าง แม้ไม่ได้ตลอดไปได้ชั่วครู่ชั่วคราวได้เพียงวันหนึ่งก็ยังดี ศีลห้าบริสุทธิ์วันนี้ได้ไหม เมีย รักผัวที่สุดเทิดทูน แบบเป็นอวัยวะเดียวกันวันนี้สักวันได้ไหมผัวก็เฉกเช่นเดียวกันลูกก็เฉกเช่นเดียวกัน คือละชั่วให้หมดทำดีสุดๆวันนี้วันพระ ในพุทธศาสนานี้เลิศประเสริฐแล้วทำได้หรือไม่ ถ้าทำไม่ได้ พวกเธอก็ไม่ใช่มนุษย์เต็มภูมิเพียงแต่ร่างมนุษย์แต่ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเท่านั้น ถ้ารู้ว่า เดี๋ยวนี้ร่างเป็นมนุษย์ใจยังไม่เป็นมนุษย์เราก็ทำได้นี่ ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราก็ต้องเป็นมาก่อน หลวงปู่ก็เป็นมาก่อนไม่รู้เรื่อง จิตใต้สำนึก ย่อมที่จะเลวทรามต่ำช้าหยาบโลนที่สุด จิตใต้สำนึกตอนนั้น ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีผัวไม่มีเมียไม่มีลูก เป็นเรื่องกามโดยถ่ายเดียว พอได้พอเอาพอ จัดการกันอยู่อย่างนั้น ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีวงศาคณาญาติมีแต่เรื่องกามอยู่จิตใต้สำนึกตัวนั้น นั่งดู ก็จะรู้ก็จะเห็นจิตตัวนั้น ที่มันไม่ใช่มนุษย์เลย พอวกเข้ามาเห็นร่างกายเป็นมนุษย์พอที่จะเข้าใจตัวเองว่าอ๋อเราเป็นมนุษย์ แต่กว่าที่จะเข้าใจได้ วิญญาณของสัตว์เดรัจฉานก็ครอบงำจิตใจหมด ไม่สามารถที่จะทำ กิริยาท่าทางคำพูดคำจาให้เป็นมนุษย์ได้เลย มันก็เลยเละตุ้มเป๊ะจนถึงปัจจุบันนี้พูดให้ฟังเพื่อเสริมสติกำลังปัญญาของพวกเรา ยาก เพราะพวกเราไม่ปฏิบัติตน สอนใครล่ะสอนตัวเองนั่นแหละ สอนตัวเองให้เป็นมนุษย์ดี ไม่ต้องไปสอนคนอื่นหรอกสอนตัวเองให้เป็นมนุษย์ซะก่อน ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องทำอะไรนั่งดูความคิดนั่น แต่ละวี่แต่ละวันมันคิดเรื่องอะไร ติดจิตใต้สำนึกลึกลงไปแห่งความคิดที่เป็นรูปเป็นร่างแห่งมนุษย์เลวทรามต่ำช้าหยาบโลนที่สุด นั่นแหละ ถ้าใครรู้ใครเห็นสิ่งนั้น จะสามารถปรับสภาพได้ ทำร่างกายเป็นมนุษย์และใจเป็นมนุษย์ให้ได้ อันนี้ไม่ใช่ว่าไม่เคยเป็นเป็นมาก่อน จึงสามารถสอนได้ กว่าที่เราจะนำ ร่างมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ได้โอ้เราต้องสลบสลายห้าหนปางตายนับไม่ถ้วน กว่าที่จะทำให้ร่างนี้เป็นมันร่างที่เป็นมนุษย์นี้ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจเท่านั้น ยากมากที่สุด แม้พระพุทธเจ้าพ่อเราต้องสลบสลายตั้งสามหนปางตายนับไม่ถ้วน กว่าที่จะทำให้ร่างกายกว่าที่จะทำให้ใจของพระองค์เป็นมนุษย์ เมื่อเป็นมนุษย์แล้วจึงสามารถตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณได้ ถ้าไม่เป็นมนุษย์ ไม่สามารถตรัสรู้ได้ อ้าวแล้วสัตว์เดรัจฉานตรัสรู้ได้เหรอแม้โสดาบันก็บรรลุไม่ได้นี่ แม้ร่างปกเกิดเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานจะบรรลุธรรมได้ยังไง อืมเมื่อจิตใจมันไม่รู้บุญไม่รู้บาปมันก็เป็นสัตว์เดรัจฉานร่างพวกเธอก็เป็นร่างมนุษย์แค่นั้นเองและจะบรรลุมรรคผลปณิพพานได้ยังไงนั่นแหละหรือใครจะค้าน ถ้าใครค้านก็แสดงว่าไอ้หมอนั้นเป็นสัตว์เดรัจฉาน บวชร้อยพรรษาก็ตาม พวกเธอยังไม่ใช่มนุษย์และยังไม่ใช่เทวดา มีแต่มนุษย์และเทวดาเท่านั้นที่จะทรงมรรคทรงผลได้ ลงมาเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นไปไม่ได้ แม้ร่างพวกเธอจะเป็นมนุษย์ก็ตาม แต่ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่รับรองไม่ถึงมรรคถึงผลล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ พูดให้ฟังนะ พิจารณาไตร่ตรองเองเราไม่ได้ประมาทใครนะนี่คือธรรมนี่คือวินัยนี่คือคำสอนที่ถูกต้องดีงาม พิจารณาไตร่ตรองดูที่เราเป็นมนุษย์หรือยัง อืมถ้าเราเป็นมนุษย์เราก็สามารถพบพระพุทธศาสนาที่เท ยังรากฝังลึก รากแก้ว ลงที่หัวใจของพวกเราอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ เรายังไม่เห็น เราฝึกฝน